ปอทั่วอ่าอ่า อ่าอะไรนะอ่า
มาส่งมาส่ง
อ่า อ่า
พูดพอพูดจีนกลาง
ตามมาทำไมแล้วคนตั้งเยอะตั้งแยะ ก็ใส่ไป
มาส่งมาส่งมาส่ง ไปส่งที่ไหนอะพี่ ตรงนี้ส่งแค่ตรงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะเป็นรถพี่เลี้ยงไง
ท่านมา
ครับ
รถพี่เลี้ยง
นี่เดี๋ยว
โน่ สิงคโปร์ไม่ไปอ่ะอ๋อไปสิงคโปร์สองคน
ไป
มันนี่สิงคโปร์ก็ว่า
ขี่เฉลิมพระเกียรติเนี่ยผมเอาผมผมจองให้เฮียสมบูรณ์ผมก็เลย
ไปเมืองจีนสวัสดีครับ เดือนกันยายนเป็นเดือนของ Car Free Day Car Free Day No Car Day Car Free Day Car Free Day No Car Day Car Free Day Car Free Day No Car Day Car Free Day
ซ้ายเลยครับซ้ายแล้วก็ขวาครับ
Car Free Day No Car Day Car Free Day No Car Day Car Free Day No Car Day สวัสดีครับ Car Free Day No Car Day Car Free Day ฮัลโหล เอาละครับ ใครเคยได้ยินไหม วันปลอดรถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือกิจกรรมของสมาคมเพื่อสุขภาพไทย ผมมาส่ง
เรามายังวะเดี๋ยว
มาส่งมาส่งมาส่ง ครับครับ
เปียก
No car day car free day no car day เดี๋ยวเราไปทีหลัง No car day car free day no car day car free day เนี่ยน้องเล็กสวยสุด Car free day no car day car free day
เปียกอะ ไม่แล้วก็อยู่ไหนอะ ออกมาแล้ว
No car day car free day เดี๋ยวเราไปทีหลัง No car day car free day
ไปไหนพี่โต้งยังอยู่ยังกินไม่เลิก
ออกไปให้หมดเลยเร็วๆเข้า ครับ
ขอกล้องอะ ผมไปถึงไหมเนี่ยรถคันเล็ก
ไม่ถึง กดตรงนี้เสียบที่ที่ตรงนี้หน่อย
เสียบไหนครับเสียบก้น
เข็มขัดเข็มขัด
อ๋อ
ขอขวดหนึ่งเลยขวดขอขวดเราไปกินที่นู่นเลยกลางทาง ขอบคุณครับ
ต้องลดอันนี้ไหมเดี๋ยวจะเอื้อมแขนเข้ามาอ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องลด
ไปเราไป
เอา ไปยังอ่ะไป
ผมวิ่งตามไปครับไม่ได้ขี่
โอเคดีมากเลย อย่าลืมครับพี่น้องครับไปช่วยกันตอบความเห็นของท่านเกี่ยวกับ No Car Day Car Free Day ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย เอ็น ซี ซี ดอท คอม ขอบคุณครับ